คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอเคมาวันนี้เราก็กลับมาที่เกมตีตุ่นกันครั้งหนึ่งนะด้วยทุนห้าร้อยกันนะครับผมในเว็บไซต์ อาร์ สาม เก้า สิบเก้า นะครับโอเคมาก็จะเป็นไงผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะรอบที่แล้วเราถือว่าเปิดมาได้ดีนะครับผมได้กำไรได้ทุนได้กลับมาที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับผมกำไรอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนาะตอนนั้นคือเลขสวยมากเลยนะผมผมก็เลยอ่ะขอตัดสินใจพอเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะตีให้ถึงพันให้ได้นะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับมา ค่อยๆตีไปครับผม เราไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนกันเนาะวันนี้เริ่มจากเป็ดห้าไปเลยครับ นะตอนนี้ไม่ทันไรจะเก้าร้อยแล้วมาขายได้แค่ร้อยเดียวครับผมทุกคน มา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  ต้องลองดูครับ ค่อยๆลองไปค่อยๆลองไป อืม ยากอยู่เนี่ยจริงๆ โอ้ยกลับมาที่หกร้อยแล้วผมตอนนี้ เอ้ยโอเคกลับมาที่เก้าร้อยแล้วเว้ย มากำลังบ่นเลยผมว่ากำลังลดนะอุ้ยเอาว่าติดแล้วแล้วครับผมตอนนี้อ่ะ แม่งเลยกะจะเอาตีเข้าเอาเศษลดนะครับผมกลายเป็นว่าแม่งลดหมดเลย อ๋อจะมานั่งขึ้นใหม่อุ้ยแต่ขึ้นใหม่ติดครับผมโอเคตอนนี้แตกมาที่สี่ร้อยแล้วครับตอนนี้เราบวกมาที่สองร้อยกว่าบาทนะครับผมไม่ใช่สองร้อยกว่าบาทสิต้องบวกมาที่เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับผมเดี๋ยวผมขอตีเศษต่อเลยนะครับผมจะพยายามไม่ให้เกินหนึ่งพันนะ มาลองดูครับผมอันนี้คืออย่างน้อยผมก็สำเร็จเป้าหมายผมแล้วแต่ว่าผมจะพยายามไม่ให้ต่ำกว่าเป้าหมายผมแล้วกันนะเพราะตอนนี้มันเหลือเศษอยู่นะครับ ไปไปไปลองดูลองดูลองดู เออคอยลองไปครับผม อืม มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ยากอยู่เนี่ยจริงๆ โอเคพอได้อยู่พอได้อยู่ อุ้ยมาครับกบมายังถือว่าสวยอยู่นะ เดี๋ยวอีกทีหนึ่งครับผมอ่ะไม่ได้นะก็ตอนนี้ก็ถือว่าสำเร็จเป้าหมายของผมแล้วนะผมก็ถือว่าโอเคมาแล้วนะงั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับ ก็โอเคเป็นไงกันบ้างครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะ กด subscribe นะครับผมและอย่าลืมกดไลค์นะครับกับกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ